ดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวของน้ำมันฉันจะไปดูตู้นะ เพราะว่า
พระนครชนะ 29 ครับ
เพราะมันจะแวะแล้ว แล้วก็ต้อง ร้องห่มร้องไห้ ถ้าวางตรงนี้เลย วางไปเลยครับ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สังฆทานิ
สังฆทานิ
ติจีวรานิ
ติจิวรานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สังฆทานิ
สังฆทานิ
ติจีวรานิ
ติจิวรานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
สังฆทาน
สังฆทาน
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
กับของบริวาร
กับของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไป
จงเป็นไป
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเท
ตลิอดกาลนานเทอญ
ด สาธุอถวาย ของเป็นประโยชน์ได้หมด อันนี้จะได้บวชพระได้พระไตร เนี่ยวันนี้ผู้หมวดใหม่ทั้งคู่เลย
อ๋อไปอบรมด้วยเขาเหมือนกันเลยเหรอ
วันนี้วันที่ ติดยศวันที่ 4เอาตั้งใจกรวดน้ำ วันนี้เราได้ทำบุญอายุวัฒนมงคลมาแล้วตั้งแต่ตรวจน้ำอุทิศส่วนกุศลติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทโสยถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังอุทาปจายโนจัตตารุธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุหยิบน้ำมนต์มาทีเล็กน้ำมนต์ อายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโก พร้อมไหม
เช้าเลย
ผมด้วยสาธุ เด็ก
ใกล้ๆดีออสออสไว้ใกล้หน่อย ตำแหน่ง
ได้
เดี๋ยว ห้องก่อน เอานี้ ออกมาถึงตรงนี้
ใส่โอ่งเลย
ออกมาถึงตรงนี้ ปลาดุกนะน่าดูเลยนะปลาดุก นี่36ตัว ปลาไหลนะนี่ปลาหมอนะปลาหมอ เต่าเก้า หอยเก้า
โอเค
ไม่สวยเริ่มสวย
หอย ใส่ไปในนั้นเลยนะ
ไล่
แม่แจก ครับไอ้จับไปเลย เอาละปล่อยให้แจกปล่อยเว้ย ไปกันเป็นแถวเลย
น้องหนิงหลังมูลที่ต้องภูมิใจในตัวนุก ปามปาม ปามปามปาม
ขอบคุณมากทุกๆคนนะขอบคุณมากๆจริงๆนะขอให้พวกเรารักและสามัคคีนะ อยู่กันแต่ร่วมกันอยู่นานๆนะอยู่อีกปีเดียวอ่ะติ๋ว ได้อยู่กับพวกเราไปนานๆมาร่วมกันไปนานๆนะอยู่กันเหมือนลูกเหมือนหลาน
ปีนี้ตุ๋ยได้ไม่ดื้อ เอา ปีนี้ตุ๋ยได้ไม่ดื้อ
แต่กูดื้ออยู่คนเดียวทุกปีเลย
โอ้ให้มาประดับแบบ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยดื้อแล้วดีนิสัยดีแล้วตุ๋ยอ่ะ
เป่าแทนแม่
เอาเลิกเป่าเลยถ้างั้น เลิกเป่าก่อน
นะก็หัวหน้า ตั้งความหวังไว้กับพวกเรานะท่านประธานเป็นเหมือนร่มโพร่มไทรของมูลนิธิร่วมกตัญญู นะครับท่านประธานท่านเป็นเหมือนร่มโพร่มไทรแต่ตัวผมเองเนี่ยก็เหมือนกับเป็นกิ่งแรกที่ออกมาแล้วมันเป็นแตกกิ่งนะกิ่งแรกกิ่งสอง นะแต่พวกเราเนี่ยเป็นแขนงหรือว่ากิ่งต่อไปจนปลายยอด ให้สูงสุดนะครับอันนี้บอกว่ายอดไหนตรงไหนมีก็ขอให้พวกเราทำให้กิ่งแตกมาให้สูงสุดนะครับแล้วก็พวกเราก็โชคดีมีชัยเจริญรุ่งเรืองกันทุกๆคน นะครับขอให้ครูบาอาจารย์ปกป้องคุ้มครองพวกเราทุกๆคนโรคภัยไข้เจ็บทุกคนเป็นหมดแต่ก็เราก็ต้องระวังตัวนะขอให้หายนะจะบอกว่าหายมันไม่ได้แต่ก็เราบอกว่าขอให้อย่าให้เป็นอะไรมากไปกว่าที่เราเป็นอยู่ นะฝากพวกเราไว้ทุกๆคนรุ่งๆรวยๆกันทุกคนโชคดีมีชัย หมดแล้วอ้าว เดี๋ยวนี้ไปไหนอ่ะ มาวิดีนี่แหละเป็นแม่บ้านเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะรางวัลยิ่งใหญ่จริงๆที่ได้ ชีวิตผมไม่เคยมีอะไรนะก็เขานี่แหละนะที่ช่วยผมได้หลายๆอย่าง นะพูดแล้วผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะปกติผมเนี่ยเป็นคนที่เกเรนะไม่เป็นโลเป็นพายนะ แต่เขา บอกว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราก็ต้องทำให้ดี นะตั้งแต่นั้นมาเราก็พยายามที่จะเลิกสิ่ง